อ่าฮะครับ
ใช่
ใช่เพิ่งมีคอนเสิร์ต
มีคอนเสิร์ต ครับ
เหนื่อยหนักแล้วก็ไม่คิดว่าแบบว่าศักยภาพเราจะแบบสามารถแบบไปเล่นคอนเสิร์ตกับพี่ออฟพี่นิวจิ๋วกับพี่ยาย่าหญิงได้แบบน้องๆเดอะสตาร์ก็เก่งกันมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จริงครับ ยังอยากขอบคุณทีมงานทุกคนที่เลือกให้
ขอบคุณมาก
Diary Tutti เนี่ยนะฮะ เราทั้งสามคนขึ้นไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตในครั้งนั้นมันยอดเยี่ยมมากจริงครับ
แต่ปิงปองหลายคนว่าเธอแย่งซีนเขา
<laughs> ก็อ้วนไงกระพริบตาก็ชัดแล้วไม่ได้ทำอะไรมากเลย
เออ <laughs>
อืม
แต่ก็จัดเต็ม
ก็เต็มที่เขา
เป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
ก็เป็นซับประมาณนี้อยู่แล้ว เริ่มเสพติดการออกกำลังกายเลยอะ
ยังไง ยังไง
รู้สึกเหมือนแบบตัวเองเป็นยาย่าเป็นแบบว่าคิมเบอร์รี่ที่แบบว่าเออต้องออกกำลังกายรู้สึกแบบสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ ครับ แล้วคือไปออกมันเกี่ยวอะไรกับไปคอนเสิร์ต
ก็มันเกี่ยวไงก็มันต้องซ้อมเต้นไงมันเต้นหนักมากแบบ
ซ้อมเต้นบ่อยไงเราซ้อมบ่อย
อ๋อเลยเหมือนออกกำลังกายเออ
ลงทุนลงแรงใช
โอ่เค
อย่างแพทน่าจะสบายสุดเพราะเรามี skill การความเป็นนักร้องอยู่แล้ว
ก็ก็ไม่สบายสุดหรอกมั้งครับ เราก็มีความตื่นเต้นนะครับผมเพราะว่าเราก็แบบห่างหายจากเวทีใหญ่ๆไปนานแล้วก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่มากๆของพี่นิวพี่จิ๋วแล้วก็พี่ออฟเราก็แบบรู้สึกดีใจมากๆเพราะเราก็มีพี่ๆเขาเหมือนเป็นไอดอลครับเราก็ทำเต็มที่
แต่แต่นางจะมีเดี่ยวไมโครโฟนอะไรของนาง
เดี๋ยว
เป็นสิ่งที่มโน
ใช่ครับ
ไม่น่าจะมีสปอนเซอร์เข้านะคะ
ไปเรื่อย
แต่มีคนรอรอซื้อบัตรแล้วนะครับ
ไม่น่าจะมีคน เออแต่มีคนหลาย ๆ คนแบบ พอพี่เต๋อเขาแซวมาอยู่ดีก็โยนมุกว่าแบบมาจากไหนไม่รู้มันจะให้เราไปเดี่ยวไมโครโฟนเราก็เลยแบบ
อ้าวมีคนอยากดูไง
หาพูดมีความบ้างแหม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 รู้เลยนะคะ
เออ
ว่าอยากให้มีแต่บอกเลยว่า ไม่มีค่ะ สปอนเซอร์ไม่มีค่ะ
เออ เอาเว็บต่างๆให้คุณผู้ชมได้ดูฟัง
น้ำยาดับกลิ่นเต่าไงเธอ
อะไรนะโนสเปรย์แบบว่าดูแลขาหนีบก็ต้องมาแหละนึกออกมา
ดูแลขันอีก
ใช่เพราะขาหนีบเราดำที่ขาหนีบดำเพราะว่ารอสปอนเซอร์เข้านะคะ
เออ
สปอนเซอร์ที่ไหนทำให้ขาหนีบดิฉันขาวได้ก็บอกเลยนะคะว่า
ครับ
ขายดีแน่ๆ
ไหนๆก็พูดถึงไดอารี่ออฟ
คุณฟี่แล้วเออถามถึงเรื่องซีซั่นสองหน่อย
ซีซั่นสองค่ะ
อ่าเป็นไงฮะคืบหน้าไปถึงไหนยังไงละ
ตอนนี้ก็น่าจะยังอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นเขียนบทวางโครงเรื่องอยู่ครับ
อืม
ใช
คิดว่าปีหน้าแหละ
่
น่าจะได้ดูกันแน่นอน
คือเท่าที่รู้มาตอนนี้คือเหมือนกับโครงเรื่องทั้งสิบ สิบสองหรือสิบสามตอนนะนั่นแหละ
สิบสอง สิบสอง
ทั้งหมดละครบแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนรายละเอียดว่าจะให้ใครพูดยังไงเหมือนกับทีมเขียนบทนะคะ แล้วก็พี่เติ้ลผู้กำกับก็ไปดู location แล้วด้วย
อย่างนี้อย่างบทจะต้องเปลี่ยนไหมฮะอย่างพีคเนี่ยเขามีขากระแสข่าวว่าไปอยู่ทางช่องเจ็ดแล้ว มันจะต้องเปลี่ยนตัวพีคไปเลยไหมฮะ
ฮะ
อันนั้นจริงๆเรายังไม่ทราบเลยครับแต่ว่า
อืม
ยังไม่รู้เลย
โดยเบื้องต้นแล้วจริงๆก็คาดหวังว่านักแสดงทุกคนก็น่าจะได้กลับมาเล่นเพราะก็เป็นซีรีส์ที่ขาดใครไปสักคนหนึ่งเราก็รู้สึกว่ามันก็คงจะเหมือนอะไรที่มัน
อืม อืม
ไม่ได้
ขาดไป
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ถ้าจะเปลี่ยนแหนดเปลี่ยนอีนี่เถอะค่ะ นึกออกไหมคะ แหม ให้นี่ตายไหมคะ แล้วก็เปลี่ยนคนอื่น
กับเพื่อนกับพีคเองมีโอกาสได้พูดคุยกันบ้างไหมฮะทั้งสามคน
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันเลยครับ
ยังยังไม่รู้เลย
พี่ก็ดูคอนเสิร์ตแต่เราก็ไม่ได้เจอในงานเพ่ราะว่านิวกลับก่อนเราเลยยังไม่ได้คุยกัน
ใช ล่าสุดพิมพ์มาดูคอนเสิร์ต
ใช่ครับ
อย่างผู้ใหญ่ที่ที่ช่องก็ยังไม่ได้แจ้งรายละเอียดเราว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าหรือไง
ยังไม่มีครับ
ยังไม่ได้แจ้ง
อืม
ใช่
เราซีเรียสหรือกังวลไหมถ้าเกิดว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรจริง
อันนี้จริงๆก็ต้องเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าการตัดสินใจของทั้งตัวคุณพีคเอง รวม รวมไปถึงผู้ใหญ่ด้วยครับ
ๆอืม
ที่น่าจะมองเห็นความเหมาะสมมากกว่าพวกเรา
ค่ะแต่ว่าแดดก็ไปเชียร์ที่คอนเสิร์ตเนาะ
ไป
ใช่ ให้กำลังใจกันอยู่ตลอดใช่ครับ
ค่ะเป็นไงคะดีใจไหมคะเพื่อนไม่ทิ้งนะ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งสินางมาร้องเพลงร้องเพลงแล้วนางร้องเพี้ยนอ่ะอยากให้นางขึ้นไปบนเวทีอ่ะนางร้องเพลงโอเคนะคะหรืออะไรสักอย่างลงในไอจีนางแล้วก็ยังเพี้ยนอยู่แบบพีคใจเย็นๆก่อน <laughs> อยากให้นางขึ้นโชว์น่าจะเป็นโชว์ที่พีคมาก
ค่ะ อ่าขอบคุณแฟนคลับนางหน่อยแก๊งนี้แฟนคลับเยอะมาเชียร์อะไรเงี้ยคอนเสิร์ต
ฝาก อ่า เห็นก็ ก็ไปยืน
ขอขอบคุณแฟนคลับของเราทั้งสามคนใช่ไหม่
ก็ขอบคุณแฟนคลับใช นี่ไงมายืนเนี่ยยืนแบบว่าเออ
ใช่ ซึ่งวันนี้ก็มาด้วย
เยอะมาก
เจอทั้งที่คอนเสิร์ตด้วยแล้วก็มาวันนี้ด้วยนะครับ
ตามไปดูที่คอนเสิร์ตด้วยเนาะใช่ครับ ใช่ครับก็
อ่ะเพชรก่อนเพราะว่าเพชรนี่แฟนคลับเยอะหลายบ้าน
อ่ะก็ขอบ ครับผมโอ้ไม่หรอกครับเยอะพอๆกันขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับที่คอยตามให้กำลังใจตลอดครับไม่ว่าจะไปอีเวนท์ที่ไหนทุกคนก็ยังตามมาจนมีแบบว่าไปต่างจังหวัดก็ยังตามก็ขอบคุณนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันเองด้วยนะครับผมอย่ามัวแต่ตามครับ
อืม พูดดีนะคะอืม
พูดดีสิครับ นางเอกนี่ครับ
พูดไม่ดีบ้าง
นี่กูบอกเลยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ว่า มากันเยอะนะคะแหมขนมขนมเนี่ยเอาไปกินทุกอย่างนะคะบอกเลยไม่กลัวล่าสุดมีวันวันเกิดนะเอาเค้กมาให้หลายชิ้นบอกเลยนะคะกินบ้างแล้วก็ขายต่อเพื่อนบ้านบ้างนะคะมีหลายอย่าง
โอ้ผ่านไปแล้วครับ ยังจะเอาไปขายต่ออีกเหรอ
ไม่ <laughs> ได้ขายต่อไปแจกไปแจกเออทั่วถึง
เออ แต่พวกเราทั้งสามคนก็ขอขอบคุณแฟนคลับนะครับที่ไม่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่ไหนอย่างไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นของปิงปองเองก็ดีของผมเองก็ดีหรือว่าของเพชรเองก็ดีที่มาติดตามให้กำลังใจกันขอบคุณทุกๆคนจากใจของเราจริงๆเลยฮะที่ให้การสนับสนุนพวกเราขนาดนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะขอบคุณค่ะ